สวัสดีครับมาเจอผมนะครับ TOPTEN วันเนี้ยผมจะพาทุกคนมาทำ jogress ของโอเมกามอนนะครับ เป็นตัวที่เราจำเป็นจะต้องทำนะครับ เพราะว่ามันใช้แบกคอนเทนต์ในเกมได้หลายคอนเทนต์มากสำหรับมือใหม่ และสายเติมน้อย มาเรามาดูเลยดีกว่าว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ Tamer ต้องเลเวล70 ขึ้นไป 2. อากูมอนไทจินะครับเลเวล41 ขึ้นไป 3. กาบูมอนนะครับเลเวล41 ขึ้นไปกาบูมอนแบบธรรมดานะครับ 4. เราจะต้องผ่าน quest ของเขาวงกตนะครับไปถึง F3 ก่อน เราถึงจะเริ่มทำ quest ของ jogress โอเมกามอนได้นะครับ เมื่อเราเงื่อนไขครบแล้วนะครับ งั้นเรามาเริ่มทำ quest กันเลยดีกว่า มาถึงนะครับ ผมจะเริ่มทำฝั่งอากูมอนก่อนนะครับ เรามาคุยกับคูรูมอนนะครับสำหรับ quest โอเมกามอนอากูมอน1นะครับ แล้วเขาจะให้เราไปตีเครามอนนะครับ ใน dungeon B2 ดันนี้เราก็ต้องทำ quest มาก่อนนะครับ ถึงจะเข้าไปได้ ผมจะมีคลิปที่ทำ quest อะแยกใหม่คลิปหนึ่ง มาเรามาเริ่มทำกันก่อนเลย นี่อะรับตั๋วเสร็จเราก็เข้าไป dungeon B2 เลยนะครับ พอเข้ามาถึงเราก็เดินตรงออกไปทางออกเลย แล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆเลยครับ เดี๋ยวก็ถึงแล้ว
Yo, I'm like an addict, do I gotta have it.
พอถึงเราก็ตีแต่ตัวหัวหน้านะครับ มันถึงจะได้ quest
Fuse like a magnet, lose won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9.
พอเราตี quest เสร็จนะครับ เราก็ไปส่งให้กับด็อกเตอร์คุราตะที่ map หมู่บ้านโยโกฮาม่านะครับ ไปว่าไป พอเรามาถึงหมู่บ้านโยโกฮาม่านะครับ เราก็เดินตรงขึ้นไปเลย เนี่ยบนแบบบนแผนที่เนี่ยเห็นไหม เดินตรงไป ตรงปุ๊บเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา เนี่ยแล้วก็เดินตรงขึ้นไปเลยครับ นี่ด็อกเตอร์คุราตะจะอยู่ทางซ้ายนะครับ แล้วเราก็คุยส่ง quest ไป แล้วเราก็เปลี่ยนดิจิมอนด้วยนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนดิจิมอนกลับเป็นตัวที่เราทำ quest ด้วย พอเราเปลี่ยนเป็นอากูมอนแล้วเนี่ย quest ก็จะขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็คุยกับด็อกเตอร์ต่อเลย พอรับ quest เสร็จนะครับ เขาจะให้เราไปหาคูรูมอนที่แดดนะครับ warp กลับไปเลย พอเรามาถึงแล้ว แล้วก็มาคุยกับคูรูมอนเลยครับ แล้วเราก็ส่ง quest คุย quest เนี่ย quest ต่อไปเนี่ยเขาจะให้เราขึ้นไปที่ F3 ครับ ซึ่งเราค่อยทำทีหลัง เราไปทำฝั่งกาบูก่อนดีกว่า เพราะเดี๋ยวมันก็ต้องไปเหมือนกัน เรามาเริ่ม quest ฝั่งกาบูเลยนะครับ ชื่อ quest ว่าโอเมกามอนกาบูนะครับ เรารับเลย พอรับเสร็จนะครับ เขาจะให้เราไปตีซีดามอนตัวหัวหน้านะครับ ที่ map หมู่บ้านมนุษย์หิมะนะครับ แต่พี่เขายังไม่เคยเปิด map งั้นเดี๋ยวเราต้องเดินมาดีกว่า เดินปัง มาถึงครับ เรามาคุยกับเมกมิเพื่อเข้าไป D Terminal นะครับ พอถึง D Terminal แล้วเราเดินมาข้างหลังเลยครับ นี่มาหามิกิ เพื่อไปหมู่บ้านพายุหิมะครับ เนี่ยพอ warp มาถึงหมู่บ้านพายุหิมะนะครับ นั่นเดินตรงไป warp ข้างหน้าเลยโดนลงไป พอเรา warp มาถึงนะครับ เราหันจอไปสัก 45 องศานะครับ เดินตรงไป เดินตามทางไปเลย เดี๋ยวเราก็จะเจอกับ ซีดามอน นี่ครับ ซีดามอนเป็นตัวอย่างนี้นะครับ แต่เราต้องตีตัวหัวหน้าอย่างเดียว ถึงจะได้ quest ตีไป พอเราตีครบนะครับ เราก็กลับไปส่งให้กับคูรูมอนที่แดดนะครับ กลับไป พอเราว่ากลับมาถึงแล้วนี่ ขึ้นไปหาคูรูมอนเลย มาส่ง quest และอย่าลืมเปลี่ยนตัวด้วยนะครับ อันนี้สำคัญเลย เวลา quest ไม่ขึ้นอย่าลืมเปลี่ยนตัวครับ นี่เห็นไหม แต่เราก็รับ quest อันต่อไปเลย ทีเนี้ย เราจะต้องไป F3 ทั้งคู่ละ ไป พอเรา warp มาถึง F3 อันเนี้ย มันจะมีอยู่2แบบครับ 1 คือกด quest เองไปถึงแล้ว กับ 2 ให้เพื่อนไปตีให้ครับ เนี่ยตัวละครเนี้ยคือต้องให้เพื่อนไปตีให้ เพราะเขาเพิ่งเคลียร์ถึงแค่ F3 ห้อง 1 ส่วนตัว quest เนี่ยมันจะอยู่ที่ห้องที่ 2 เป็นตัวจอมทำลายนะครับ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยจะอยู่ห้องที่ 4 ครับ เป็นตัวไฟนรกนะครับ เดี๋ยวผมขอเรียกเพื่อนมาช่วยตีก่อน จะได้เสร็จ quest ไวๆมาเดี๋ยวผมเอาตัวผมอะพาไปดูให้ว่าต้องไปตีที่ไหนยังไงบ้าง อย่างไรครับวิ่งตรงมาหาสตาร์มอนตรงนี้เลยครับ คุยแล้วก็ warp ไป ตอนเนี้ยอันนี้คือห้องที่2นะครับ มาแล้วเราก็เดินตรงไป พอเดินตรงไปถึงครับ นี่ตัวนี้คือจอมทำลายครับ เป็น quest ของฝั่งอากูมอน ตีไป ตีให้ครบ15ตัวครับ พอตีครบ15ตัวแล้ว เราก็ไปชั้นต่อไปคือห้องที่3นะครับ นี่มาคุยกับสตาร์มอนตัวนี้ แล้วก็เดินตรงไป แต่เราไม่ได้ตีมอนในห้องที่3ครับ เราจะต้องไปตีมอนในห้องที่4ไปเดินตรงไป ไปคุยกับสตาร์มอนเหมือนเดิมครับ สตาร์มอนอยู่ตรงนี้คุยไป อันเนี้ยคือห้องที่4แล้ว เราจะมาตีตัวไฟนรกนะครับ นี่หันมาแล้วจะอยู่ทางซ้ายนะครับ นี่ แล้วเราก็ตีเลย ตีให้ครบ15ตัวครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว quest ของฝั่งอากูและฝั่งกาบูนะครับ เราไปดูคลิปหลังจากที่ผมตี2ตัวนี้เสร็จเลยนะครับ bye quest ก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเรากลับไปคุยกับคูรูมอนที่แดดนะครับ ไป พอมาถึงแดดครับ เราก็กลับไปคุยกับคูรูมอนเลย คุยส่งทั้ง2 quest เลย แล้วเรารับ quest ต่อไปนะครับ ของทั้งสองฝั่งเลยนะ ทั้งฝั่งอากูและกาบูเลย ฝั่งรับมาเลย เพราะมันไปทำด้วยกันและ หลังจากเนี้ยสองตัวนี้จะทำ quest พร้อมกันครับ พอเรารับมาแล้วเนี่ย เราก็ต้องไป map ต่อไปครับ ซึ่งก็คือ map กำแพงน้ำแข็งนิรันดร์นะครับ ไป เราเดินไปเลยดีกว่า warp เข้าดีเทอร์มินอลเหมือนเดิมนะครับ แล้วไปที่มิกกี้นะครับ เพื่อ warp ไปหมู่บ้านพายุหิมะ มาเดี๋ยวผมจะเล่นคลิปละ ปื๊ดพอมาถึงหมู่บ้านพายุหิมะเนี่ย เราก็ตรงไป warp เดิมเลย warp หมู่บ้านมนุษย์หิมะนะครับ ไป ตรงไป พอเรามาถึงหมู่บ้านมนุษย์หิมะแล้วเนี่ย นี่เห็นไหม warp ตรงนั้นน่ะ นี่ warp มันได้อยู่มุมขวาบนเลย เราเดินตรงไป แค่นี้เราก็ warp มาถึงแล้วกำแพงน้ำแข็งนิรันดร์ พอมาถึงปุ๊บ เราก็เดินตรงไป ยาวๆเลยครับ มันจะอยู่ในสุดเลย map นี้มันจะเป็นเส้นตรงใช่ไหม เราเดินตรงเข้าไปสุดเลย เพื่อตีเดียโบโรมอน โอ้ยชื่ออ่านยากจัง เนี่ยเดินตรงไปเลย เดินตรงเข้าไปในซอกนั่นเลย เดินตรงไป นี่อ่ะเดียโบโรมอนเนี่ยตัวเนี้ย ตีไปครับ เราต้องตีจนกว่าของจะ drop แล้วบางทีอาจจะเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงกว่าจะ drop และต้องใช้เหมือนกันทั้ง2ตัวเลยนะ ทั้งฝั่งกาบูและอากู จะต้อง drop item เหมือนกัน เท่ากับว่า เราต้อง drop 2 ชิ้นนะครับ แล้วคือ เราใช้เพื่อนตีก็ไม่ได้ เราต้องเป็นคนตีก่อน และให้เพื่อน skill ถึงจะได้ของนะครับ ถ้าเพื่อนตีอ่ะเราจะไม่สามารถเก็บของ quest ที่มัน drop ได้นะครับ เพราะมันถือว่าเป็นของเพื่อน ปรับเป็นเก็บอิสระแล้วมันก็ไม่สามารถเก็บได้นะครับ ดังนั้นเราต้องตีเอง อาจจะตีไปตัวละ1ทีก็ได้ ได้เพื่อนตีตามครับ หรือเราจะอาจจะมาตีคนเดียวชิวๆไป อันนี้แล้วแต่คนเลย ของผมอาจจะรีบหน่อย ให้เพื่อนมาช่วยผมตีครับ มันจะได้ไวขึ้น เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป
I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, big bruises scarred. I had to learn how to
เนี่ยผมก็ drop ชิ้นแรกมาแล้ว เดี๋ยวรอได้ชิ้นหนึ่งถึงจะกลับไปได้นะครับ มันใช้เหมือนกัน ไปตีต่อ
Damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly.
โอเค ตีจน drop ครบแล้ว ไป เราไปส่งให้โครุมอนกันครับ ไปที่แดดนะครับ พอมาถึงแดดก็กลับไปคุยโครุมอนเลย อย่าลืมเปลี่ยนตัวนะ อย่าลืมเปลี่ยนตัว จะได้รับ quest ได้เลย ส่งมา2 quest เลยเนี่ย quest ต่อไปจะเป็น quest สุดท้ายของแต่ละตัวละ อย่าลืมเปลี่ยน quest นี้ก็ยังไปทำที่เดียวกันอยู่แต่ไปที่ทางเข้าเขาวงกตครับ ไปเขาจะให้เรากดตีบอสครับเพื่อ drop item อันนี้ผมแนะนำว่าถ้ามีเพื่อนพาเพื่อนไปด้วยเพราะบอสมันค่อนข้างถึกหน่อยครับเอาเพื่อนไปด้วยจะได้ช่วยกันตีทำ damage ได้ไวขึ้นแต่เราต้องตีก่อนนะไม่ใช่เพื่อนตีก่อน เราเป็นคน quest เราต้องเป็นคนตีก่อนครับเพื่อเราจะได้เก็บ item ได้นะพอว่ามาถึงทางเข้าเขาวงกตเนี่ยแล้วก็เดินไปตามที่ผมเดินเลย มันจะมีจุดให้ยืนกดเรียกบอสอยู่ครับนี่ประมาณนี้ที่ผมเดินมาถึงเนี่ย เนี่ยแค่นี้ก็กดได้แล้วจะเป็นบอสตัวนี้ครับเราต้องเปิดก่อนและให้เพื่อนตีตาม พอตายปุ๊บเราก็จะ drop item นี้เห็นไหมมันใช้ quest ของ quest ด้วยกัน แล้วเราก็รอ item เรียกอันหนึ่ง cooldown เพื่อตีแล้วเก็บเหมือนเดิม
Fuse like a magnet, lose won't have it till I'm doomed in a casket.
บอตายแล้วเราก็กลับไปหาคูโรมอนที่แดดเลยนะครับ ว่ามาถึงเราก็เดินไปหาคูโรมอนเลยครับข้างบนนู้น ส่ง quest เลยอย่าลืมเปลี่ยนตัวนะอย่าลืมเปลี่ยนตัว ส่ง quest เลยส่ง quest โอเค เราอย่าลืมเปลี่ยนตัวนะต้องเป็นตัวเจ้าของ quest เท่านั้นถึงจะส่ง quest ได้ โอเคแค่นี้เราก็สามารถแปลงร่างเป็น เพียงเท่านี้นะครับก็เสร็จแล้วครับสำหรับ quest โจเกตโอเมกามอนนะครับ ยังไงถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน